ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน วันนี้สุขแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะเกิดทุกข์หรือว่าวันนี้มีลมหายใจอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้ตายซะแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีสติสัมปชัญญะ ยังมีลมหายใจก็จงทำดีเข้าไว้ ผลบุญอาจจะช่วยเหลือเราให้ได้รับสิ่งดีๆถ้ามีทุกข์ก็จะได้มีทางแก้ไขให้เบาบางลงได้ ถึงตายก็จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดทรมานมากนัก คุณสุนียังจำเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้อย่างแม่นยำถึงว่ามันจะเกิดมานานแล้ว เธอยังจำความสุขที่เคยได้รับเมื่อครั้งได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องๆ พ่อของเธอไม่ใช่พ่อค้าท่านเป็นข้าราชการเช่นเดียวกับแม่ ครอบครัวเธอไม่รวยแต่ก็ไม่อดอยากตอนนั้นเธออายุสิบสองปีก็ไม่เด็กนัก และก็ยังไม่ใช่ผู้ใหญ่เต็มที่รู้ในสิ่งที่ควรรับรู้เท่านั้นในการดำเนินชีวิตของครอบครัว คุณสุนีมีน้องอีกสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่ อีกสามปีต่อมาความสุขในครอบครัวเริ่มมีปัญหามีความทุกข์มากกว่าความสุข คือเมื่อพ่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายนั่นก็คือโรคมะเร็งในต่อมน้ำเหลือง แล้วก็เป็นในขณะที่แม่น่ะท้องแก่ใกล้จะคลอดน้องคนที่สามพ่อมีโอกาสได้เห็นลูกคนสุดท้องซึ่งเป็นผู้ชายได้ ไม่ถึงสองเดือนหลังจากแม่คลอดน้องคนนี้ ท่านก็ต้องจากทุกคนไปอย่างไม่มีวันกลับท่านจากไปพร้อมกับนำความสุขของทุกคนที่เคยมีไปด้วย คนที่ปวดร้าวที่สุดก็คงจะไม่พ้นแม่ของเธอไหนจะต้องสูญเสียคนที่รัก สูญเสียหัวหน้าครอบครัวที่เคยนำพาทุกคนให้พ้นอุปสรรคในหลายหลายเรื่อง และไหนจะต้องตั้งสติเพื่อจะเลี้ยงดูประคับประคองลูกๆอีกถึงสี่คน คุณสุนีเองก็คงจะเบาใจไปได้บ้างเพราะตอนนั้นเธอเริ่มโตแล้ว มีอายุได้สิบห้าปีเต็มตอนที่พ่อจากไป อาจจะเป็นเพราะจิตสำนึกหรือจากการอบรมที่ดี คุณสุนีและน้องอีกสองคน ที่มีอายุไล่ตามกันมาก็คือสิบสองและสิบขวบ ก็เลยเป็นเด็กที่ฝักใฝ่ในการศึกษาและไม่เกเรไม่สร้างปัญหาให้กับแม่ แต่ปัญหาของแม่ที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ตก นั่นก็คือภาระในการเลี้ยงดูลูกๆเพราะไหนจะค่ากินค่าเล่าเรียน และที่หนักหนามากก็คือค่าผ่อนบ้าน ผ่อนสินค้าเครื่องอำนวยความสุขในครอบครัว ที่เป็นภาระอันหนักอึ้งของบุคคลที่มีรายได้เพียงอย่างเดียวแล้วก็เป็นรายได้ของข้าราชการชั้นผู้น้อยเสียด้วย แม่พยายามหารายได้พิเศษมาทำอีกหลายอย่างแต่มันก็ไม่พออยู่ดี ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างที่ซื้อผ่อนเขา แม่เริ่มให้เขามายึดไปบ้างแล้วเพราะว่าผ่อนส่งต่อไม่ไหว เหลือแต่เพียงบ้านอย่างเดียวที่แม่บอกว่าจะไม่ยอมให้เขายึดเด็ดขาด แม่ของเธอทำงานอยู่ที่ขนส่งจังหวัด ท่านอยู่แผนกตรวจสภาพต่อทะเบียนรถ แม่จึงรู้จักคนเยอะ สิ่งผิดปกติ ที่คุณ สุนีเริ่มสังเกตในสองปีให้หลังหลังจากที่พ่อเสียชีวิตก็คือ แม่เริ่มมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยดีขึ้น อุปกรณ์เครื่องใช้ที่เคยถูกเขายึดไปก็กลับมีมาใหม่ คุณสุนีไม่กล้าถามแม่เพราะว่าเราเป็นลูกแต่ว่าสิ่งพิรุธที่ทำให้สงสัยก็คือ ตู้ใส่เสื้อผ้าของแม่ทำไมต้องล็อกประตูตู้ใบนั้นทุกครั้งเวลาไม่อยู่บ้าน ซึ่งแต่ก่อนไม่เห็นเป็นอย่างนี้แล้วก็มักจะมีคนแปลกหน้ามาหาแล้วก็พูดจากันลับลับล่อล่อเหลียวซ้ายแลขวาอยู่เสมอ หรือเวลาเราออกไปนอกบ้านด้วยกันแม่จะหลบหลบซ่อนๆดูแปลกๆแม่จะเดินหนีหรือว่าไปให้พ้นเวลาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณสุนีเห็นก็คือแม่จะซื้อดินน้ำมันมาเป็นจำนวนมากๆที่แรกก็นึกว่าเอามาให้น้องคนเล็กที่มีอายุสองขวบกว่าแล้วเล่น แต่ก็ให้เล่นเป็นบางส่วนเท่านั้นอีกบางส่วนท่านจะเอาไปซุกไว้ใต้เตียงหรือว่าในตู้เสื้อผ้าใบนั้น และความสงสัยของคุณสุนีก็เหมือนมีอะไรมาดลใจ ให้แม่ลืมล็อกประตูตู้เสื้อผ้าหลังจากออกไปทำงานตามปกติ วันนั้นคุณสุนีอยู่บ้านเพราะไม่สบายในบ้านก็มีเพียงคุณสุนี แล้วก็น้องคนเล็กและลูกจ้างเลี้ยงน้องที่แม่จ้างมาดูแลน้องตอนกลางวันเท่านั้น คุณสุนีก็ตัดสินใจค้นตู้เสื้อผ้าของแม่ สิ่งที่พบก็คือห่อพลาสติกที่บรรจุเม็ดยาสีส้มหลายห่อ ถูกซุกซ่อนในดินน้ำมันที่นำมาหุ้มทับไว้แต่ไม่มิดชิดจนมันโผล่มาให้เห็น คุณสุนีโตพอจะรู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าเห็นมันบ่อยจากทั้งหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ เธอตกใจและไม่สามารถจะบรรยายความรู้สึกได้ รู้ว่าตัวเองร้องไห้โดยไม่รู้ว่าทำไม จนกระทั่งแม่กลับมาแล้วก็พบ คุณสุนีนั่งอยู่บนเตียงของท่านประตูตู้เปิดอ้าออกไว้ แม่หน้าซีดจนเห็นได้ชัด รู้สึกท่านจะควบคุมอารมณ์และความรู้สึก ลูกรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร หืม แม่จำเป็นต้องทำ เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวของเรา กับภาระต่างๆที่มีอยู่ อืมแม่ให้สัญญาว่าแม่จะเลิกทำทันทีเมื่อเราผ่อนบ้านหมด ซึ่งมันก็เหลืออีกสองปีเท่านั้น ลูกต้องสัญญานะว่าจะไม่บอกใครนะเพราะแม่ทำทุกอย่างเพื่อเราทุกคนทั้งทั้งที่รู้ว่ามันผิด นั่นเป็นคำพูดที่ท่านเอ่ยออกมาหลังจากที่ คุณสุนีเข้าไปกอดท่านโดยความรู้สึกที่สงสารแล้วก็เป็นห่วงท่านจริงๆคุณสุนีปรารถนาให้มันจบสิ้นโดยเร็วตั้งแต่นั้นมา คุณสุนีก็กลายเป็นคนหวาดระแวงไปทุกฝีก้าวไม่ว่าจะเดินหรือจะพูดกับใคร นั่นคือความทุกข์ที่เริ่มก่อขึ้นในใจของแก สองปีผ่านไปแล้ว บ้านก็ผ่อนหมดแล้วทุกอย่างดีขึ้น แต่แม่ยังไม่ยอมหยุดขายยาบ้าเสียที คุณสุนีเองทวงสัญญาแต่แม่ก็ผัดผ่อนไปเรื่อย ยิ่งตอนนี้มีผู้ชายเข้ามาติดพันรู้สึกแม่จะหลงไหลเขาไม่ใช่น้อยเพราะว่าเด็กกว่า แต่ว่าคุณสุนีดูออกว่าลักษณะไม่พ้นพวกขี้ยา แล้วเรื่องเศร้าที่คุณสุนีคิดว่าจะไม่ได้พบมันก็เกิดขึ้นจนได้ วันหนึ่งน้องชายคนเล็กเข้าไปรื้อของเล่นในห้องของแม่และพบก้อนดินน้ำมันก้อนใหญ่ที่หล่นอยู่ใกล้เตียงนอนและแม่ลืมเก็บ เขาเอามาเล่นและพบว่ามียาเม็ดสีสวยซ่อนอยู่ภายใน ตอนนั้นเย็นมากแล้วพี่เลี้ยงก็กลับบ้าน น้องสาวของคุณสุนีทั้งสองคนกลับจากโรงเรียนแล้วและกำลังช่วยกันเก็บกวาดบ้าน ส่วนตัวคุณสุนีเองยังไม่กลับเพราะว่าต้องซ้อมกีฬาที่โรงเรียน น้องชายคนเล็กคงจะคิดว่ามันเป็นขนมหรือว่าลูกอมเขาก็เลยกินมันเข้าไปเป็นจำนวนมาก ทุกคนรู้ก็ต่อเมื่อคุณสุนีกลับมาถึงบ้านเดินตามหาน้องชายคนเล็ก และพบว่าเขานอนน้ำลายฟูมปากในตาเหม่อลอยและลมหายใจแผ่วแผ่ว คุณสุนีโทรตามแม่และรีบพาน้องนั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาลทันที แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเขาได้น้องชายตัวเล็กๆของเธอต้องจบชีวิต เพราะความไม่รู้และความสะเพร่าของแม่คุณสุนีเสียใจยิ่งกว่าคราวพ่อเสียอีกทุกคนก็เช่นกัน โดยเฉพาะแม่ถึงกับคลุ้มคลั่งเหมือนจะตายตามน้องไปให้ได้เพราะมีลูกชายคนเดียวและก็ตายเพราะตัวเองแท้ๆแม่ถูกควบคุมตัวไว้ในข้อหาค้ายาและฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา แม่เป็นบ้าเสียสติไปแล้วตอนที่อยู่ในคุก นานๆคุณสุนีจะไปเยี่ยมท่านเสียที เพราะไปกี่ครั้งท่านก็จำเธอไม่ได้ ปัจจุบันนี้คุณสุนีและน้องๆยังอยู่ที่บ้านโดยมีน้าสาวมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ทุกวันนี้ถ้ามีเวลา คุณสุนีจะทำบุญใส่บาตรเสมอเพื่อให้น้องให้แม่ และเจ้ากรรมนายเวรของท่านและของทุกๆคน คุณสุนีบอกว่าบอกตามตรงเบื่อชีวิตที่เป็นทุกข์เหลือเกินแล้ว เรื่องของแม่อีกเรื่องหนึ่งครับที่คุณสมเกียรติเล่าให้ฟัง คุณสมเกียรติบอกว่าคำว่าแม่เนี่ยมีความหมายยิ่งใหญ่นักเป็นบุคคลที่มีพระคุณต่อลูกอย่างหาที่สุดมิได้ ไม่มีใครจะเหมือนแม่ไม่ว่าลูกๆจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครให้เราได้เท่าแม่ นอกจากเราจะต้องเคารพรักและเทิดทูนใส่เหนือเกล้าแล้ว เรายังต้องทดแทนพระคุณด้วยความกตัญญูรู้คุณตลอดชีวิตจึงจะเรียกได้ว่าเราทำตามหน้าที่ของลูกที่ดี ผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่อดทนต่อความเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิตก็คือแม่นั่นเอง แม่ต้องเจ็บมากแค่ไหนเมื่อตอนคลอดลูก หลายต่อหลายครั้งที่คุณสมเกียรติต้องเศร้าใจเมื่ออ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ว่าแม่ถูกลูกทำร้ายร่างกาย ซึ่งจะเห็นได้เป็นประจำ คงจะเป็นเพราะลูกขาดความยั้งคิดหรือไม่ก็ตกเป็นทาสของยาเสพติดจึงกล้าที่จะทำในสิ่งซึ่งเป็นบาปอันหนักมาก ที่จะทำให้ผู้มีพระคุณต้องเสียน้ำตาแล้วก็เจ็บตัว คุณสมเกียรติรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแม่เหมือนกันแกชื่อนับพันธ์ ที่รู้จักดีเพราะว่ามีบ้านอยู่ใกล้กันเป็นเวลานานกว่าสามสิบปีมาแล้ว ทำให้สนิทแล้วก็คุ้นเคยกันมาก นับพันมีลูกห้าคนเป็นผู้ชายทั้งหมด ปัจจุบันโตโตแล้วก็ต่างมีครอบครัวกันไปแล้วนับพันเป็นแม่ที่เก่งมากเพราะว่าสามีแกตายตั้งแต่ลูกยังเล็กๆน้าพันต้องหาเลี้ยงลูกชายทั้งห้าคนด้วยตัวคนเดียว โดยไม่มีใครช่วยเหลือเลย ซึ่งลูกทั้งห้าคนเรียนหนังสือจบในระดับสูงพอสมควร น้าพันจะอบรมสั่งสอนลูกๆให้เป็นคนดีมีศีลธรรมไม่ลักขโมยของใคร ทำให้คุณสมเกียรติพลอยได้ฟังไปด้วยเพราะว่าบ้านอยู่ติดกัน น้าพันทำการค้าขายขายเก่งมากแกขายผลไม้ทุกชนิด เมื่อถึงหน้าผลไม้ชนิดไหนออกมาก็จะขายผลไม้ชนิดนั้น แต่เดิมเคยมีแผงขายอยู่ที่ตลาดใกล้ๆบ้านโดยมีลูกชายคนที่สามเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง เรียกว่าลูกชายคนที่สามเนี่ยขยันหากินที่สุด เรียนหนังสือก็เรียนน้อยกว่าพี่น้องคนอื่นเพราะว่าจะต้องช่วยแม่ค้าขาย ส่วนลูกคนอื่นๆของนับพันไม่ค่อยจะช่วยทำอะไรคอยแต่จะขอเงินแม่อย่างเดียว บางคนก็หาเรื่องเข้าบ้านมีเรื่องถึงโรงถึงศาลก็ทำให้นับพันไม่สบายใจ เพราะต้องเสียเงินเพื่อให้จบคดี จนบางครั้งต้องกินยาระงับประสาทก็เพราะปวดหัวกับเรื่องของลูกๆน้าพันเคยปรารภกับคุณสมเกียรติบ่อยๆว่ากลุ้มใจเรื่องลูกๆอ่ะ คุณสมเกียรติก็บอกไปว่าก็น้าพันรักลูกไม่เท่ากันนี่ ซึ่งน้าพันก็ยอมรับว่าจริง ที่แกรักลูกไม่เท่ากันก็เพราะเป็นห่วงลูกคนอื่นๆมากกว่าลูกชายคนที่สาม เนื่องจากคนอื่นๆขี้เกียจน้าพันก็กลัวว่าจะเอาตัวไม่รอดกลัวลูกจะลำบาก ส่วนลูกชายคนที่สามซึ่งดีแสนดีน้าพันไม่ห่วง เพราะขยันทำมาหากิน สามารถเอาตัวรอดได้แม้จะมีความรู้น้อยก็จริงซึ่งคุณสมเกียรติก็เห็นด้วยกับน้าพัน ด้วยความที่เป็นห่วงลูกชายคนอื่นมากกว่าจนบางครั้งกลายเป็นลักษณะของความลำเอียงให้เห็นบ่อยๆแต่ว่าลูกชายคนที่สามก็ดีจริงๆไม่เคยต่อว่าหรือว่าพูดทำร้ายจิตใจน้าพันเลยสักครั้งเดียว คุณสมเกียรติมักจะพูดให้กำลังใจเขาอยู่เสมอเพราะกลัวเขาจะน้อยใจ แล้วก็ทำสิ่งที่ผิดๆซึ่งเขาก็เชื่อฟังคุณสมเกียรติเป็นอย่างดี เมื่อน้าพันอายุมากขึ้นลูกๆต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว น้าพันจึงได้แบ่งเงินที่มีอยู่ให้ลูกๆทุกคน ลูกคนที่สามเนี่ยได้เงินน้อยกว่าลูกคนอื่นๆอีกตามเคยก็ด้วยเหตุผลเดิม คือน้าพันไม่ห่วงเพราะลูกชายคนที่สามหากินเก่ง อีกทั้งต้องรับภาระ เลี้ยงดูน้าพันอีกด้วย ซึ่งลูกชายคนที่สามก็ไม่ว่าอะไรทำตามหน้าที่ของตนอย่างดี น้าพันเมื่อไม่ได้ทำอะไรก็อยู่บ้านเฉยๆ บางครั้งก็ไปเยี่ยมบ้านลูกคนอื่นๆครั้งละหลายหลายวัน ซึ่งบางครั้งเมื่อไปอยู่บ้านลูกคนอื่นๆก็ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร ต้องนอนร้องไห้ด้วยความเสียใจในการกระทำของลูกอยู่บ่อยๆ แต่แกก็ไม่บอกให้ใครรู้ ณพันธ์พูดให้คุณสมเกียรติฟังว่าคงจะเป็นเพราะกรรมที่แกเคยทำไว้กับแม่เมื่อตอนเป็นสาวๆ เพราะว่าแกน่ะเคยว่าแม่ว่าแม่น่ะลำเอียงรักลูกไม่เท่ากัน แล้วณพันธ์ก็ไม่เคยเลี้ยงดูแม่ของตัวเองเลยจนกระทั่งแม่ตายด้วยความช้ำใจ แต่ส่วนลูกชายคนที่สามของณพันธ์ ปฏิบัติตัวดีเสมอต้นเสมอปลายให้เงินณพันธ์ใช้ทุกวันหาอาหารให้กินอย่างดีทำการค้าก็เจริญก้าวหน้าสามารถขยายร้านจากเล็กๆเป็นร้านขายของชำที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ บางครั้งพี่น้องเดือดร้อนก็มาขอยืมเงินบ่อยๆ ไม่ให้ก็ไม่ได้เพราะกลัวแม่จะเสียใจก็เลยต้องให้เพราะความรักแม่นั่นเอง และด้วยความที่ณพันธ์ในตรากตรำทำงานมามากตั้งแต่สมัยยังเป็นสาวๆ พอแก่ตัวเข้าก็เริ่มมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคหัวใจความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือด ซึ่งถ้าไม่ได้ลูกชายคนที่สามคอยดูแลณพันธ์คงจะตายไปนานแล้วเพราะต้องใช้รักษาเป็นจำนวนมากต้องอยู่ใกล้หมอตลอด ส่วนลูกคนอื่นๆไม่เคยมีใครมาดูแลเลย เหมือนมีกรรม แค่เรื่องลูกๆของตัวก็ทำให้เครียดมากแล้ว แถมยังมีเรื่องของบรรดาลูกสะใภ้ซึ่งเป็นเมียของลูกๆเข้ามา